และผมก็พยายามหาสติกเกอร์เผื่อ Apple อาจจะใส่หลงมานะครับ ปรากฏว่าสติกเกอร์ที่เป็นรูป Apple เนี่ยไม่มีแล้วนะ สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea Tomorrow Official นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องพรีวิว iPad Air รุ่นที่ หก กันครับ โดยจริงๆแล้วกำหนดส่งของ iPad Air รุ่นนี้นะครับ จะต้องมาวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ชิปไวมากจากสิงคโปร์นะครับ ของได้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมนี้เอง แต่ณวันที่เราสั่งนะครับ ตัว demo หน้าร้านยังไม่ได้วางเลยครับ แต่ถ้าวันนี้ครับทุกคนออกไปที่ Apple Store สาขาใกล้บ้านนะครับ ได้เห็นตัวจริงๆ เป็นๆแน่นอนนะครับ iPad Air รุ่นที่ หก แล้วก็ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสี่ วางโชว์แล้วไปลองเล่นกันดูได้นะครับ และเสียงแบบนี้ครับ อือหือ ไม่ว่าจะแกะกล่องกี่ครั้งนะครับ ของใหม่ของ Apple ผมก็ตื่นเต้นเสมอเลยครับ ตัวนี้เป็น iPad Air รุ่นที่ หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก Wi-Fi นะครับ ส่วนตัว Cellular ต้องรอคสทช.รับรองก่อนนะครับ ไปฟังกันอีกครั้งนึงนะครับ อื้อหือ สุดยอดครับทุกคน เสียงแบบนี้ครับ ความรู้สึกแกะของใหม่มันดีอย่างนี้จริงๆนะครับ อ้าว ไปดูตัวจริงๆกันบ้างนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ในกล่องกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดสี่สีนะครับ มันจะมีสีใหม่อยู่สองสี นั่นคือสีม่วงใหม่นะครับ แล้วก็สีฟ้าใหม่นะครับ ส่วนสีเดิมจะเป็นสี Space Gray แล้วก็สี Starlight นะครับ ก็คือสีทองหรือว่าสีดำ Space Gray นั่นแหละครับ ในกล่องนะครับ ให้สายอุปกรณ์มานะครับ นั่นก็คือสาย ยู เอส บี ซี to C นะครับ แล้วก็หัวชาร์จอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ แต่ว่าอะแดปเตอร์ที่ได้มาตัวนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบใหม่แล้วนะครับ ก็คือเป็นหัวกลมขากลมของเดิมเนี่ย มันเป็นขาเหลี่ยมนะครับ แล้วผมก็พยายามหาสติกเกอร์เผื่อ Apple อาจจะใส่หลงมานะครับ ปรากฏว่าสติกเกอร์ที่เป็นรูป Apple เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ในคู่มือนะครับ อ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยๆแกะกระดาษออกมากลัวขาดเหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆแกะตัวนี้เป็นสี Starlight นะครับ ก็สีเหลือบๆเป็นสีทองอ่อนนั่นแหละครับ ความสว่างของหน้าจอ iPad Air รุ่นที่ หก ตัวนี้นะครับ ให้ความสว่างมาที่ ห้าร้อย นิตนะครับ แล้วก็ขอบเขต พี สาม สีเสมือนจริงเลยครับ แล้วก็มีสารเคลือบกันรอยนิ้วมือด้วยนะครับ หรือเคลือบสารกันสะท้อนของจอนะครับ ทำให้เรามองได้ชัดเจนขึ้น ตัวนี้ใช้ชิป เอ็ม ทู นะครับ เป็นชิปตัวใหม่เลย ซี พี ยู แปด core นะครับ ส่วน จี พี ยู เนี่ยให้มาถึง สิบ core เลยครับ แรม แปด จิกนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่นะครับ แต่ ซี พี ยู แรงขึ้น ประหยัดพลังงานขึ้น กล้องหลัง สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็ระยะซูมให้มาถึง ห้า เท่านะครับ ตัวนี้ไฟล์วิดีโอนะครับ ถ้าใครเอาไปถ่ายงานวิดีโอเนี่ยได้ สี่ เค สูงสุด หกสิบ frame rate เลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยวางในแนวนอนนะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พอร์ตเป็น ยู เอส บี-C เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มปลดล็อกอยู่ด้านบนขวามือนะครับ เหมือนกับ iPad Air รุ่นที่ห้านั่นแหละครับ ส่วนปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างบริเวณนี้นะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ใส่ gyro มา สาม แกนครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก อี นะครับ รองรับ eSIM รุ่นนี้ไม่มีถาดซิมแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเป็นรุ่นที่ใส่ซิมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องของสเปคคงไม่ได้ลงลึกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ซึ่งเป็นคลิปรีวิวเนี่ย เดี๋ยวจะลงลึก ใครอยากให้รีวิวในส่วนไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิป ส่วนอันนี้เป็นวิธีการ setting เข้าเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมต่อ Wi-Fi บ้านนะครับ หรือว่าปล่อย hotspot มาก็ได้ครับ ให้เรากดตั้งค่านะครับ ตามขั้นตอนไปเรื่อยๆจนเข้าสู่หน้าจอ Home นะครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวผมจะลอง touch ดูนะครับว่าการ touch สัมผัสแรกกับ iPad Air รุ่นที่ หก เป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกของการ touch ที่หน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าตอบสนองมือได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะไวนะครับ รู้ความรู้สึกเนี่ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า มันเหมือนกับมันไวกว่า iPad Air รุ่นที่ ห้า นิดนึงนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะแยกไม่ออกก็ได้นะครับ แต่ด้วยประสบการณ์ของการเล่น iPad มาเยอะๆเนี่ย ผมรู้สึกได้ครับว่ามันเร็วกว่าขึ้นมานิดนึงนะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะ test ก็คือเรื่องเสียงเดี๋ยวลองเข้า YouTube นะครับ แล้วก็เปิดเพลงลิขสิทธิ์ลองฟังดูครับ ประมาณนี้ครับ คือถ้าฟังเสียงจริงนะครับ ลำโพงใช้ได้เลยนะครับ เสียงกริบมากเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความลื่นไหลหน้าเว็บไซต์กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าการแตะสัมผัสนะครับ เข้าไปในรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราอ่านข่าวอยู่แล้วเราแตะรูปนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปอ่านข่าวปุ๊บเนี่ยนะครับ มันโอ้เนี่ยเร็วมากเลยครับ จะบอกว่าเร็วกว่าโทรศัพท์อีกนะครับ อันนี้ไม่ได้คิดไปเองแน่นอนครับ สำหรับการ test เบื้องต้นเนี่ย ผมถือว่าผ่านเลยแหละนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แล้วก็เป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ ยังไงเรื่องของซอฟต์แวร์คงต้องอัปเดตกันเรื่อยๆแหละครับ ไปที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ลอง test ดูคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูในรีวิวตัวเต็มนะครับ ว่ากล้องเป็นยังไงกันบ้าง แต่เท่าที่ดูตอนนี้นะครับ สีใสเสมือนจริงเลยแหละครับ ส่วนกล้องข้างหน้าที่ติดกันไว้ว่าจะให้ดูนี่ครับ เขาวางในแนว layer แนวนอนนะครับ ส่วนความละเอียดนะครับ กล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลเท่าเดิม ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังไปดูเรื่องของวิดีโอกันบ้าง สวัสดีครับพบกับ idea tomorrow official นะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของวิดีโอนะครับให้ฟังเสียงพูดเสียงเพลงนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับใช้ iPad รุ่นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะและเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วนะครับคลิปหน้ารีวิวอยากเห็นอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใจครับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ